ศิวา โอ นะมะ ศิวา โอ นะมะ ศิวา โอ ด้วยอำนาจแห่งทาน ที่ข้าพเจ้า นายคเนศพิษณุเทพจักรภพมหาเดชา ได้ถวาย ให้องค์พระศิวะสังกรมหาเทพผู้สร้างโลกสร้างจักรวาล องค์พระศิวลิงซึ่งสร้างมามากกว่า ห้าพัน ปีกลางมหาสมุทรในอินเดียซึ่งเป็นภูเขาภูเขาเดียวในมหาสมุทรอินเดียที่มีพระศิวลิงและมีรูปพระศิวะและมีรูปพระพุทธเจ้าอยู่สร้างมามากกว่า ห้าพัน ปีด้วยคำสาปแช่งนี้ขอให้ นายทักษิณชินวัตร ผู้ชาติชั่ว ชิบหายวายวอดพังพินาศหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัว ตายโหงภายในหกเดือนนับจากนี้ขอให้ลูกทักษิณชินวัตรทุกตัวชิบหายวายวอดหมดเนื้อหมดตัวพังพินาศตายโหงลูกเหล่าลูกเต้าชิบหายวายวอดเป็นพิกงพิการตลอดชีวิตไม่มีวันบรรลุธรรมไม่ว่าเกิดกี่ภพกี่ชาติไอ้ทักษิณชินวัตรตระกูลชินวัตรทุกตัวชิบหายวายวอดไม่มีทางบรรลุธรรมไม่มีทางได้อภัยโทษต่อพญายมราชต่อพญายมทูตท้าวยมบาลต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อพระศิวะเจ้าต่อพ่อแม่ธรณีขอให้พวกมันพวกนั้นชิบหายวายวอดสถานเดียวตายสถานเดียวไอ้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามึงบังอาจเลี้ยงไข้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้คนดูหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาห้าปีเต็มกูขอให้มึงชิบหายวายวอดพังพินาศหมดเนื้อหมดตัวลูกสาวมึงไม่สามารถมีคู่ครองได้ตลอดชีวิตมึงจะไม่มีหลานสืบพันธุ์ตระกูลวงวานมึงจะถึงคราวดับศูนย์เพราะด้วยความชั่วช้าของมึงชิบหายวายวอดตามทักษิณชินวัตร สถานเดียวไอ้สุเทพ เทือกสุบรรณมึงบังอาจหลอกลวงประชาชนพี่น้องคนไทยนิสิตนักศึกษาไทยให้ไปตายฟรีๆในสนามรบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กูก็ขอให้มึงชิบหายวายวอดลูกหลานมึงชิบหายวายวอดตายสถานเดียวไม่มีวันบรรลุธรรมในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าอีกกี่แสนกี่ล้านกี่อสงไขยพวกมึงต้องชิบหายวายวอดสถานเดียว ไอ้ธนาจรธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมึงบังอาจคิดจะล้มล้าง ราชบัลลังก์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกูก็ขอสาปแช่งมึงให้ลูกมึงเมียมึงตัวมึงชิบหายวายวอดเป็นโรคมะเร็งร้ายตายโหงสถานเดียวธุรกิจการงานมึงหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวชิบหายสถานเดียวไอปิยบุตรแสงกนกกุลมึงก็ต้องชิบหายวายวอดเมียมึงขอให้มีชู้ใหม่ขอให้ทิ้งมึงให้พวกมึงวงตระกูลวงวานมึงชิบหายวายวอดตายสถานเดียว ไอ้สอสอทุกตัว และไอ้ผู้หลงผิดที่บังอาจ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้พวกมึงชิบหายวายวอดไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณ ไอ้อนุพงษ์เผ่าจินดา มึงเป็นนกสองหัวมึงกับประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลี้ยงไข้บังอาจให้คนอื่นมาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเป็นถึงเวลาแปดปีเต็มๆสิบเอ็ดปีเต็มๆมึงเป็นสาเหตุให้พี่เปา พลเอกร่มเกล้า ต้องตายในการสนามรบ ขอให้มึงชิบหายวายวอดหมดเนื้อหมดตัวเมียมึงขอให้เป็นมะเร็งวายวอดสถานเดียวนี่คือคำสาปของกูที่กูให้ไว้พระสุลิงซึ่งสร้างมามากกว่า ห้าพัน ปีอยู่ในกลางมหาสมุทรของวัดพระศิวะเจ้าซึ่งเป็นเขาอยู่ภูเขาเดียวที่อยู่ในกลางมหาสมุทรอินเดียกูขอสาปแช่งมึงคำสาปกูจะไม่มีวันถอนได้พระแม่ธรณีมีจริงพระแม่ธรณีเป็นพยานพระศิวะมีจริงพระศิวะเป็นพยาน พระศิวลิงของพระศิวะมีจริงพระศิวลิงของพระศิวะเป็นพยานพระมาลายพระนารายณ์มีจริงพระนารายณ์เป็นพยานพระพรหมมีจริงพระพรหมเป็นพยาน ความตายของพวกมึงมีจริงความตายของพวกมึงเป็นพยานพระแม่ธรณีเป็นพยาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่พระองค์แรกจนถึงองค์ปัจจุบันจนถึงองค์อนาคตซึ่งมีมากกว่าเม็ดทรายในมหาสมุทรจงเป็นพยานสาธุ สาธุ สาธุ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 สา ธุ สา ธุ สา ธุ